อาร์มอาร์มมึงมีอาร์มทองไหม บูโน่ไปเหยียบเขาแล้วได้จุดโทษมีเห็นป่ะแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งเห็นป่ะ
ฟัง เขาช่วยเชลซีเพราะว่าลื่นล้มคนก็เลยจำไง
นิกกี้
นั่นแหละ ไอ้นิวหน้า
โม้อย่างหงส์ อี พี หนึ่งครับนี่คือ อี พี แรกของรายการเลยนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องบอลกันนะครับและ อี พี แรกผมมีแขกรับเชิญอยากจะให้เจ้าพ่อยูทูบเบอร์เมืองไทยเนี่ยเจิมรายการให้ผมก่อนแต่ว่าเขาเป็นเด็กผีครับแต่ตอนนี้เขาไม่รู้เลยเลยนะไม่รู้เลยเลยนะผมไม่บอกอะไรเขาเลยผมบอกแค่ว่าอยากให้มาคุยโม้เรื่องบอลกันนั่นก็คือนิกกี้ ณฉัตรนะครับและผมไม่ได้บอกอีกว่าตากล้องผมเจ้าของร้านเชฟทุกคนเป็นหงส์หมดเลยคือวันนี้ผมจะหลอกนิกกี้ ณฉัตรมาให้แฟนหงส์รุม นี่เป็นไงที่นี่มาถ่ายรูปกันได้นะแฟนหงส์มาถ่ายได้ที่ร้านชิชิบางนานะสามารถมาได้ นิกกี้อยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวไปหานิกกี้ก่อนใส่เสื้อแมนยูมาด้วยนะ ไม่รู้ของจริงของปลอม เพื่อน
นัดกูเที่ยงครึ่งเมื่อคืนกูก็เมาด้วยถึงตีสี่ตื่นมาให้มึงเลยเนี่ย
มาขึ้น โอ้เพื่อนขอบคุณมากเลย
นัดกูเที่ยงครึ่งมาบ่ายโมงมาแล้วก็มาถ่ายไอ้ป้ายไอ้เทนท์เฮียอะไรตรงนี้ไม่ในผมชอบแบบไอ้เทนท์ป้ายเทนท์อานนท์ทำไมวะ
ขอโทษเพื่อนขอโทษ ฮะ พอได้แชมป์ไงว่า Dream come true คือเขาได้แชมป์สามสิบปีคุณรู้ไหมว่าได้สามสิบปี
และทำไมต้องเป็นเทนท์อาโน
เขาเป็นเด็กที่เกิดที่ลิเวอร์พูลไงเป็นเด็กปั้นของสโมสร
เกิดเทียบแบบเจอราดรุ่นนี้ก็เป็น
นี่เลยคือเจอราร์ดคนต่อไปใช่ต้องอาโนชวานาสเนเกอร์
เทนท์อาโน คนละคนเลย
มึงรู้อย่างว่ารายการกูชื่ออะไร
ไม่รู้
รายการกูเนี่ยชื่อว่า โม้อย่างหงส์
โมอย่างหงแล้วมึงชวนกูมาทำไม
มึงเป็นแมนยูไง
ก็คือก็จะข่มแล้วก็ทีมงานก็ต้องใส่เสื้อลิเวอร์พูลมาข่มกูอย่างนี้
ใช่คือกูมาข่มมึงนี่คือ อี พี แรกนะกูเจิมให้เจ้าพ่อ YouTube เจิมก่อน
แต่มึงไม่มีทางได้แชมป์อ่ะกูพูดเลยปีนี้มึงไม่มีทางแล้ว
แล้วใครได้มึงจะได้เหรอ
มึงหมด กูไม่ได้ นี่สลาตันอิบราฮิโมวิช
ไม่กูถามมึงก่อนของจริงเปล่า
ฮะ
ของจริงเปล่า
ซื้อสนามศุภไอ้เหี้ยของจริงปะล่ะไม่จริงไม่อาร์มมีอาร์มทองไหมคือมึงไอ้นิวไอ้พวกไอ้พวกอาร์มพวกนี้นะกูใส่มาตั้งแต่เด็ก
อาร์มอาร์มอาร์มมึงมีอาร์มทองไหม โอเคเดี๋ยวไปกิน Omakase กัน
แพงไหมเนี่ยกูไม่มีตังค์
เจ้าของ เป็นลิเวอร์พูล
อ๋อเป็นเดอะคอป
เดอะคอปทุกคนเป็นลิเวอร์พูลหมดมึงแมนยูคนเดียว
ทางร้าน ทางร้านเหรอ
นี่นี่ลิเวอร์พูลหมดมึงแมนยูคนเดียว
พี่ ชอบทีมอะไรครับพี่ แมนยูเป็นไงเป็นไงสัตว์
เอ้า เดี๋ยวผมฟ้องพี่น็อตนะอย่างเงี้ย
แมนยู เด็กหงมันพยองมันแบบออกมาต้องใส่ชุดต้องแบบ
เพิ่งได้แชมป์
เกิดมาเหมือนไม่ค่อยมีเงี้ยแล้วเพิ่งขึ้นกูมาตั้งแต่เด็กไอ้สัตว์
ไปไปไปแดกไปแดกซูชิไปแดกซูชิ ติดนี่ห้องน้ำไอสัตว์
ไหนไหนตรงไหน
นี่ห้องนี้กูให้มึงเปิดเข้าไปก่อนเลย
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูไม่เอา
ทำไม ไม่มีไก่
ไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูไม่เปิด
แกล้งเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์ไม่เอาพี่โต้งเปิดเปิดให้หน่อยไม่เอาไอ้เหี้ย
ไอ้
เอาพี่โต้งยืนก่อน
ไม่กูเตรียมของมาให้มึง
เปิดมาตัวใหญ่
กูเตรียมมาให้มึง
โอ้ย โอ้ย
ถ้วยแชมป์
รับเลยไหมครับ
รับรับเลยครับผมให้นิกกี้ได้สัมผัสหน่อยครับ
เคยได้มากี่ครั้งแล้วตั้งแต่มีพรีเมียร์มา กี่ครั้ง
สิบเก้า
ไม่เอาดิเอาเฉพาะคำว่าพรีเมียร์สิ
ครั้งแรก
เหรอ
เธอหน่อยขอเธอหน่อย
พระมหาสมปองเขาก็เห่อะเหมือนมึงอะ
อ่า ผมดูอยู่เออวันไหนติดต่อให้ผมไปไปกุฏิเขาหน่อยได้ไหม
ได้คุณอยากเจอปะล่ะ
อ่าได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวคุณติดต่อหน่อย
เดี๋ยวได้ดิได้ผมบอกให้ได้ได้
ติดต่อให้หน่อยนี่นี่แต่นี่มีมีมีแมนยูอยู่นะแมนยูย้อนกลับไปสิบกว่าปีนะ
ไม่ก็ตั้งแต่หมดยุคเซอร์ไงเมื่อก่อนกูไม่เคยคิดนะ
อ่าแล้วโซชานี่โอเคไหมโซชา
ดีขึ้นนะ
กูว่าดีขึ้นเพราะว่าบูโน่ บูโน่มา
เออบูโน่กันได้ดีขึ้น
เชฟครับเดี๋ยวทานเลยไหมครับ
หกอย่างรวมทั้งหมดเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่อิ่มมีเพิ่มให้ได้
อ๋อโอ้ขอบคุณครับ
จะเพิ่มให้แมนยูทำไมครับเชฟครับเชฟเป็นแฟนทีมอะไรผม
เดี๋ยว ไม่ต้องบอกแล้วครับผมเจ้านายผมชอบลิเวอร์พูลผมก็ต้องลิเวอร์พูล
พูดชื่อนักบอลลิเวอร์พูลยุคนี้ แอนดูอะไร
แอนดูเก็กซัน
แอนดิวด้วยสัตว์เออ
แอนเดียวด้วย
ไมเคิลโอเว่น
ไมเคิลเป็นยุคหลังแล้ว
นี่เฮ้ยเฮ้ยรู้รู้รู้เฮ้ยรู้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 
นี่รู้เฮ้ย รู้รู้
เจอลาด
เจอลาดเอ่อเจอลาดอยู่เชลซีไหมครับ
ไม่ใช่เขาช่วยเชลซีเพราะว่าลื่นล้มคนก็เลยจำไง
นิกกี้
นั่นแหละ ถ้าให้ไหม
เฮ้ยแต่อันนี้คือสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดตอนลิเวอร์พูลได้แชมป์นะคือเจอหลาดไม่ได้ผมอยากให้เจอหลาดได้
ลื่นเข้าไปยิงโดนมูรินโญ่ใช่ไหมล่ะแล้วก็ไปนำพาเลทสามศูนย์แล้วก็เสมอสามสาม
สามสาม นี่มันมึงจำแม่นยังวะ
แล้วก็ ซัวเรสก็ร้องไห้เมื่อก่อนกูดูทุกนัดบอลน่ะ
ดูลิเวอร์พูลเหรอ
กูดูแบบกูแทง
แทงบอล
เมื่อก่อนนะแทงมึงไงไอ้เหี้ยแมนยูบอลนัดกูยังไม่ดูอยู่นี่ง่วง
ทำไม
เบื่อแรกๆโอ้โหแย่เลยอะไม่ดูเลยผมอะ
ห่วยแตกนะ
หัวแตกแย่มาก
มึงอยากได้คอปไหม
ใครๆก็อยากได้เจเก้นคล็อปยอมรับเลยเจเก้นคล็อปนี่อยากได้ตั้งแต่คุมดอร์ทมุนด์แล้วแล้วผมชอบตอนที่เขาแบบบิวนักเตะ
เออ
เวลาแบบจบเกมเงี้ยแม่งเข้าไปกอดนักเตะอะไรเงี้ย
ไม่อิน
จานนี้หิวแล้ว
ครับเชฟครับ
อันนี้เป็นกุ้งหวานตัวเล็กครับเขาเรียกว่าอามาอิบิผม on top ด้วยอูนิมูราสกิจากฮอกไกโดครับแล้วก็คาเวียร์จากฝรั่งเศส
ครับ ครับ ครับ
มีชื่อเสียงมาก
อูนีกับคาเวียร์แล้วกุ้งจิ้มกับเกลือ Omakase กูเคยดูนะ Omakase
อูนี่เอาคาเวียร์
ที่มึงพาที่มึงพาดับเบิลยูเจ
กับดับเบิลยูเจ เอ็มไอเออเออไปกิน
ไอมากูดูอยู่นะ ดับเบิลยู เจ ไอ แฟนลิเวอร์พูลนะ
เออใช่นั่นแฟนหงของจริงเลย
ไอ้มันติดต่อมาให้ออกช่อง
เอาปะล่ะ
แฟนหง
ได้ได้ได้กูบอกให้เลยเขาข้างมากเขาไปดูลิเวอร์พูลมันจะมีปีหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมันจะได้แชมป์อ่ะมันจองตั๋วไปด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
อืม อ่า
เพราะว่ามันคิดว่ายังไงก็ได้แชมป์แน่ปีนี้
แล้วไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้ไปร้องไห้ที่อังกฤษ
โอ้
เออ
เสียใจวันหลังพา WJMILD มา
ได้เดี๋ยวบอกให้เพื่อน
มา นี่อูนี่
นี่นะครับ หืม
อืม
โหอย่างอร่อย
อืม
เชฟคอร์สนี่ผมกับนิวกินนี่คนละกี่บาทอะ
เอ่อหกพันเก้า
หกพันเก้า
บวกบวกใช่ครับ
แต่มีสองคอร์สใช่ป่ะเชฟ
มีสองคอร์สมีในราคาสามพันเก้าด้วย
อ๋อมีสามพันเก้าด้วยอ่ะโอ้ยนี่เด็ดนี่เด็ดนี่เด็ดเพื่อน
ใช่ครับ
เป่าฮื้อเป่าฮื้อ
นี่เด็ด
ทานหอยเสร็จผมมีข้าวคลุกกับ ซอสตับ
ครับ
กินหอยให้หมดก่อน นิกกี้ชอบกินหอยนี่ใช่ไหม
ชอบมาก
หินไม่ใช่นั่นหินนั่นหินนั่นหิน
อันนั้นหินหินครับหินหินอันนั้นหินหินครับ
นั่นหินมึงเอานะ
อันนี้ด้านบน
เฮ้ยดี ดึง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 
อืมแต่พี่พี่ตากล้องก็หิวเลย น้องชายมึงก็อดกินเลย
เฮ้ยมึงอย่าพูดอย่างนั้นมีแฟนคลับน้องชายกูนะในช่องกูเนี่ย
เหรอ
ชอบหาว่ากูทรมานน้องชายกู
อืม
ป้อนป้อนน้องกูหน่อย
นี่นะครับมันพี่แท้มันยังไม่แบ่งหอยให้น้องเลยนะครับ อืม อร่อยเชฟ
ขอบคุณครับ
ข้าวซอสตับเป่าฮื้อ
ข้าวกับซอสตับ
อืมเฮ้ยข้าวมันเปรี้ยวๆนิดนึง
ข้าวที่ผมตีเมื่อกี้ ที่ทำเมื่อกี้ที่มี
อืม
อืมหอมมาก
หอมๆที่ผมทำเมื่อกี้
อืม อันนี้คือคิดเองหมดเลยครับสูตร
ใช่ครับ ก็ไปเรียนมาด้วยไปเรียนที่ญี่ปุ่น
ไปอยู่ญี่ปุ่นมา
อ๋อเหรอ
นี่อยู่ญี่ปุ่นมาเขาไปอยู่กับ
อืม
พูดได้
เชฟระดับมิชลินสตาร์
สามสี่คำเองภาษาญี่ปุ่น
อย่างเช่นครับว่า
อีคืออีคืออีคือ
คือไม่ต้องไปก็ได้พี่นั้นนิกกี้ก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
นี่
เฮ้ยอะ
โอ้
โนโดกุโระครับเป็นกระพงคอดำ
ทั้งคำเลยนะครับเชฟ
ทั้งคำได้เลยครับ
ปลานี่มันทะลึ่งนะ
ทำไมวะ
คอดำ คอดำมาคำ อร่อยครับเชฟ
โอ้ยมีชาบูด้วยเหรอ
แต่เป็นเนื้อนะผมใช้วันนี้ผม
โห
มึงกินเนื้อปะเนี่ย
เตรียมเนื้อ
ชอบมาก
นึกว่าไม่กินกูจะกินให้
ไม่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 กูไม่ยอมเลยกูชอบไม่ได้ไม่ได้กินเชฟครับแล้วไอ้งี้พวกแบบเมนูอะไรเงี้ยเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละเดือนแบบ
ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
ใช่ครับตามฤดูกาลเนี่ยของของที่มี
การ
request ได้นะครับว่าฤดูกาลนี้อยากอยากจะทานอะไร
ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์อีกครับเชฟ
มั่นใจไหมอ่ะมึงคิด
ครับอ่ะ
มั่นใจไหมมึงเลย
กูโยงได้หมดกูบอกเลยกูโยงได้หมดผมว่า
มึงต่อให้กูไหมจบฤดูกาลใครแพ้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลถ่ายรูปลงไอจีเลย
ใส่ถ่ายรายการเทปหนึ่งเลย
เอาไหมล่ะแต่มึงต่อให้คะแนนให้กูนะ
ทำไมต้องต่อวะ
ไอ้ที่กูสู้ไม่ได้กูยอมรับ
เฮ้ยทำไมมึงยอมรับว่าสู้ไม่ได้แล้วอ่ะ
กูยอมรับกูสู้ไม่ได้กูไม่เคยคิดว่ากูเก่งกว่าลิเวอร์พูลเลยไม่มีแฟนแมนยูคิดว่าแมนยูเก่งกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้กูกล้าพูดหรือไม่มีเพราะมันสู้ไม่ได้สิบห้าแต้ม
เอาเอาเอางี้ดีกว่า ตอนนี้ พ่อมึงสิบห้าแต้ม
ไอ้เหี้ยปีนี้มึงสามสิบสามแต้มอ่ะ
โอ้โหมึงต่ออะไรขนาดนั้น
มึงก็ใจกล้าสิบห้าแต้มห้านัด
อ่ะ
แค่ห้านัดมึงชนะรวดห้านัดก็จบแล้วไหวไหม
ได้ไหม
ได้ไหม
ได้เหรอ
คู่กันเลยนะพี่ด้วย
ได้สิบห้าแต้ม
ได้ สิบห้าแต้มจบฤดูกาลนะใส่เสื้อเดินเลย
กูให้มึงสิบห้าแต้ม
ไม่สิบสิบสามนัดเองลิเวอร์พูลเจอแมนยูลิเวอร์พูลต่อลูกนึงไอ้สัตว์
ไหนบอกมึงเลิกเล่นแล้ว
กระโดดไปนัดนึงฤดูกาลที่แล้วแต้ม
สิบสองได้ไหมสี่นัด
อ่ะ
อ่ะสิบสองนัด
สิบสองแต้ม
สิบสองแต้ม
โอเค
ลิเวอร์พูลต่อให้สิบสองแต้ม
สิบสองแต้มจบฤดูกาลใส่เสื้อเดินสยามถ่ายรายการให้มึงเลย
เออพาเพื่อนมาด้วยหนึ่งคนที่เป็นแฟนทีมตัวเองแล้วมาทับถมกัน
ได้พวกไอ้แจ็คมาแน่
ไอ้เต๋าไอ้อะไรเอามาได้หมด
ได้หมด
ทับถมเลยสิบสองแต้ม
โอเค
แล้ววันที่เจอกันแบบ home away มึงจะให้มีเดิมพันด้วยไหม
เอาก็ได้หมดมึงกับกูก็ได้อยู่แล้ว
กินคำนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่ะได้
เดี๋ยวค่อยคิด
อันนี้คือกินได้เลยใช่ไหมครับเชฟ
เอ่อทานเนื้อเสร็จแล้วค่อยซุปตามครับเป็นเนื้อคาโกชิมะครับ
กูกินนะ
มีสองชิ้นนะผมให้น้องชายผมชิ้นหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเชฟจะเสียใจทำมาแล้ว
ไม่มึงอยากแดกเองมึงอ้างเชฟไอ้นิ้วกูรู้ กินพร้อมผักได้เลยใช่ไหมครับเชฟ
ได้เลยครับ
อืมละลายอ่ะ อย่างนุ่มอ่ะ
โอ้โห
หวานด้วยซุปอ่ะ นุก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 
อย่างลอยฮะ
นุกนุก
เชฟครับไอเนื้อนี่มันแพงไหมจริงโลโลโลละเท่าไหร่
โลละหมื่น
หลบหน่อย หลบน้องกูหน่อย
โลโลโลเป็นหมื่นเลยเหรอ
ซดซุปซดซุป
ใช่ครับใช่
อร่อยอะ
เป็นไงเป็นไง โอเคไหม
อร่อยอะ
โอ้ยสุดอ่ะโอเคนะ
เคยเคยกินเนื้อป่ะ
โอเคนะครับ
เนื้ออร่อยๆอะ
โอเคนะครับ
เคยป่ะพี่อ้าปาก
ได้กินตลอดอะไม่ไม่ไม่หิวไม่
นี่
ยอดเอ้ยมึงแล้วมึงมึงอะไรเนี่ยนิกกี้
เอาเอากูเผื่อแผ่ไง
มึงมึงอะไรเนี่ยน้องเกี่ยวเกี่ยวอะไรกับน้องเขา
เอาก็ น้องเขามายืนเฉยๆไง
ที่กูขอไม่ให้น้องชายกูขอไม่ให้
นี่ครับอ้าม
โอ้โห
นี่เป็นไง
แล้วแล้วไงแล้วพี่ที่มากับมึงไม่ให้
เขากินเนื้อไม่ได้เขานับถือเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อกินเนื้อไม่ได้ แล้วถ้ากินได้ให้ไหม
ไม่ให้ให้น้องสิที่น้องผู้หญิง ดีใจไหมครับผมป้อนเนื้อเมื่อกี้ อยากกินเนี่ย
อยากกินอยากกินเนื้อเหรอ ไอ้กี้ มึงนี่นะมึงนี่นะนิกกี้
ที่นี่ใครสวยสุดพนักงาน
เอ้ยเป็นไง
ชื่อชื่อน้องเลยนะครับ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย แฟนพี่คนนี้ที่ถือมีดนี่แฟนเชฟนี่เอาไม่ใช่นะถือมีดอยู่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เคยไหมเคยแบบเคยมีแบบไอ้นิวปกปกป้องเราปะเคยป่ะแบบว่าเราจะโดนเพื่อนต่อยอะไรเคยป่ะไม่เคยเหรอ
เขาบูคนดี พอแล้วก็อย่าอย่าไปขยี้เยอะ
มีป่ะไอ้นิวบ้ากามไหม
อยากขยี้เยอะอยากขยี้เยอะ
ไอ้ไอ้นิวบ้ากามไหมนิวอะ
อยากไปขยี้
ไอ้นิวบ้ากามไหมนิว ไอ้ไอ้นิวมันแอบบ้ากามมากถามจริง
ไม่รู้
ดีเอ็มหาผู้หญิงบ้างมามึงอะ
ไม่มีไม่ใช่มึง ซูชินี่คำนี้อะไรครับเชฟ
โอเคอันนี้ไอนาแมะครับเป็นตระกูลพวกปลาเก๋าญี่ปุ่น
โอ้
แต่พวกนี้มันอยู่น้ำลึกไง
แล้วเขาต้องเอาปลาลงก่อนใช่ไหมเชฟ
ใช่สี่ห้าองศาเอาลิ้นแตะ
ใช่ไหม สี่ห้าองศา
ไม่ให้
มึงใช้ลิ้นมึงใช้ลิ้นเออใช้ลิ้นอ่ะนิกกี้ใช้ลิ้นอ่ะเออใช้ลิ้นเออที่มึงชอบใช้อ่ะเออ
ได้ อืม อืมอันนี้คือปลาปลา
โคไดครับโคได
โคไดครับ
เป็นตระกูลพวกมาไดอ่ะอันนี้คือตัวหนุ่มๆใช่มีคัตสึโคไดมีโคไดแล้วก็
อืม
อืมอร่อย
มีมาไดอันนี้มันแบบ
อืม
อร่อยมาก
แต่ผมไปเอาไปหมักกับคอมบุนะครับคอมบุก็คือสาหร่าย
โม้อย่างหงส์นะฮะรายการใหม่นะครับรายการนี้ดีมากนะครับแฟนฟุตบอลนะครับไม่ว่าคุณจะชอบทีมอะไรนะครับ
ครับ อ่า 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 เออ
คุณดูกันเลยนะครับย้อนหลังได้นะครับ
อ่า อ่า
โม้ก่อนเตะ
โอ้ย เด็กรายการมึงไอ้สัสโมอย่างหง
โม้อย่างหงส์อ่ะโม้อย่างหงส์ลง
โมอย่างหง นิวชัยพลฝากกด subscribe ด้วย
อ่ะฝาก subscribe ด้วยนะครับ New Chaiyapol นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูช่องนิกกี้ ณฉัตรด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเจอกันคนนั้นเดี๋ยวเจอคนนั้นเดี๋ยว
ขอบคุณมากครับเพื่อน ได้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  อืม
อืม
เฮ้ยอร่อย
หอม อืมคำนี้อะไรครับเชฟครับ
เอ่อคาวาฮางิครับเป็นปลาหน้าวัว ไอ้ข้างบนน่ะเป็นตับของตัวปลาเลย
แต่นิกกี้เนี่ย
ไอ้นิวหน้า
ตอนแรกกูจะเล่นอันนั้นแล้วแต่กูว่ามันมันเหี้ยไปหน่อย
อ๋อเกรงใจอ่ะเป็นพระเอกไงมึงเป็นพระเอกไงมึงอย่ามาเล่นอะไรหยาบๆไม่ดีหรอก
อ่ะมันเหี้ยไปหน่อยแค่แค่หน้าเหี้ยก็รู้สึกเหี้ยแล้วไง
เออมึงเป็นพระเอกไง
แต่มึงเล่นหน้าเลยนะ น้องก็อยากกิน
แบ่งกันแบ่งกัน ครับ อืม
มึงนี่สุดยอดจริง
ไม่ได้ผู้หญิงต้องแบ่งแบ่งให้
ยอดคน ผู้หญิงไม่ได้นะ
ไม่ได้เลย
กูกูได้ไหม
ไม่เอาหมดไอ้เหี้ย
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ทองหล่อบ้านบ้านกูอยู่ในเมืองกูต้องออกมาเพื่อมึงเนี่ย
อย่างบางนาเนี่ยไม่ต้องเข้าเมืองแล้ว มึงมองมึงมองกูมึงมึงมองมึงมองกูมึงคุยกูมึงคุยกูมึงคุยกู
แป๊บแป๊บนึงนะ แป๊บแป๊บนึงนะ โต้งนัวเด็กซะแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ
มึงคุยกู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 
อะไร
น้องบอกเฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ยรับผิดชอบด้วยดิเฮ้ย
พี่โต้ง ผมมาให้เป็นสองชิ้นแล้วว่ะพี่จะมาแบบจีบน้องได้ไงอะโอ้โหอยู่ดีจีบน้องซะแล้ว
มึงโดนพี่ต้องเอาแล้วอ่ะ
เอออยู่ดีจีบแล้ว
โอ้
อันนี้อากามิครับเป็นทูน่าเนื้อแดงอันนี้ผมเอาไปซึเกะใช่
อันนี้ อากามิสุเกะ
ซึเกะซึเกะคืออะไรครับ
หมัก เอาไปหมักกับโชยุ
ไปหมักโชยุ นี่ไง
โอ้ยมันก็รู้เยอะนะ
นี่ เนื้ออย่างดี
โอ้โห
อืม
ควยนิวไอสัตว์ไอเหี้ยกูมองอยู่ กูต่อยเลยนะถ้ามึงแย่งชิ้นเนี้ยไอเหี้ยไม่ใช่ต่อยกูแทงเลยนะไอสัตว์
จัดไป
เพราะว่า
มึงรู้เปล่าว่าที่แมนยูแพ้เซบีย่าเนี่ย แม่งพลาดแค่สองจุดนะ ไม่งั้นชนะแล้ว
จุดไหนจุดไหนมั้ง
จุดโทษที่สองกับจุดโทษที่สาม ถ้ามึงได้จุดโทษอีกสองลูกมึงก็ชนะแล้ว
คือเป็นที่อะไรต้องมาแบบว่าหาว่าทีมกูนี่ได้แต่จุดโทษ
แล้วมึงได้เยอะจริงไหม
ถ้ามันฟาวไอ้เหี้ย
มึงได้เยอะจริงไหม
ไอ้ตัดประมุงมา
ไม่ให้บูโน่ไปเหยียบเขาแล้วได้จุดโทษมีเห็นป่ะแมตช์หนึ่งแมตช์หนึ่งเห็นป่ะ
ฟัง แค่ลูกเดียว
แล้วมึงยอมไหมลูกนั้นอ่ะ
ก็ยอมอะไร
ไอ้เฮียบูโน่เหยียบขาเขาแมตช์อะไรแอสตันวิลล่าป่ะไปเหยียบเขาแต่ได้จุดโทษ
ก็มันโดนฟาวอ่ะ
มันเยอะไปไหมมันเยอะไปไหม
มัน มันมีแค่ลูกเดียวเอ้าไอ้เหี้ยเขาเก่งอะเขาโดนเสียบอะ
โอ้โหมันไม่ใช่มัน
มันไวไงเขาคล่องไง
มันเกินไป
แรดฟอร์ดเขาไวอะเขาคล่องอะเขาคล่องอะ
มันเกินไปแต่ลูกนั้นลูกนั้นว่าไงลูกนั้น
ลูกนั้นยอมว่ามั่ว
ไปเหยียบเขาอะ
อ่ะลูกนั้นยอม
แล้ววี เอ อาร์ คืออะไรอาจารย์
แต่ยังไงก็สามศูนย์แมตช์นั้นมึงจะเอาอะไรมากมันไม่ใช่ว่าแมตช์อะไร เธอมา ครึ่งนึง
ไม่เอาเลยไม่เอาสักหนึ่งตับเลย
ครึ่งมา เธอกิน
นิกกี้เฮ้ยโอ้โหมึงใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ นี่เป็นไง
เฮ้ยทำไมคุณใจดีขนาดนั้นน่ะ
กับผู้หญิงเชฟชิ้นไม่กี่ปลาอะไรโอโทโร่
โอโทโร่แพงที่สุดละทานในคอร์สมาแพง
เธอก็กินเธอไม่ปฏิเสธเลยกินทุกคำเลย
อยู่แล้วว่า ลายมันสวยมาก
เธอปฏิเสธหน่อยสิว่าหนูแพ้ปลาค่ะพี่อะไรเงี้ยกินทุกคำเลย
ได้โอ้โห
ตอนนี้นะครับถ้าเกิดอยากกินซูชินะครับโอ้โหไม่ต้องเข้าถึงในเมืองแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นบางนาเป็นราชพฤกษ์นะครับขึ้นให้ชิชินี่ใช่ไหมเชฟ
แมนยูเป็นทุกคนเลยวะ ครับ
ใช่ครับ
<laughs> แลกกันไปที่ เธอเราให้อะไรเธอเธอปฏิเสธเลยนะ เธอสามคำแล้วนะเธอ
และคำที่แพงสุดด้วย
เธอสามคำแล้วนะ
นี่เขาโปะเกลือด้านบนโคตรอร่อยเลย
ขอบคุณครับ ดูมึงครับ
อืม
อืม นี่นี่เลย โอ้โห
เป็นไง
โคตรอร่อย
ที่นี่อร่อยทุกคำ
อร่อยมาก
คำนี้มึงให้กูเหรอ
ไม่โอ้โหอูนิจะให้คุณได้ไง
น้องเขาขอน้องเขาขอ
ไม่ต้องแพ้อูนินี่แพ้
น้องเขาขอ
ไม่คนดัดฟันห้ามกินอูนิ
อ๋อเหรอ
ดัดฟันห้ามกินอูนิเดี๋ยวอูนิไปติดฟันไม่ได้
เดี๋ยวกูนี่ติดฟัน อูนี่อูนี่อูนี่อุ้ย
โอ้ย
อูนี่ทั้งแถวอะทั้งแถวอะ
อือหือ
โอ้โหตาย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 
โอ้ยโคตรอร่อยเลยว่ะ แล้วไอ้เอาแล้วไอ้ไอ้รายการนั่นทำไงไอ้รายการที่มึงไปเที่ยวท่องเที่ยวกับพี่น็อตช่วงนี้ก็ได้ไปถ่ายมั้งวะ
โอ้โห
ตั้งแต่
รายการนั้นนะ
เออ
มึงรู้ไหมกูโดนลุมพี่น็อตไอ้เต๋าไอ้จูแมนยูหมด
จูเนียร์ แมนยูหมดอ่าอ่า
กูลิเวอร์พูลคนเดียวแต่โชคดีตากล้องลิเวอร์พูล
เออ อ๋อ
กูเลยมีพวกแต่ว่าสนุกไงแต่ตอนนี้ไปเมืองนอกไม่ได้
รายการมึงนี่คือไปเมืองนอกถูกป่ะ
ใช่แต่ตอนนี้เลยเหลือเป็นเหมือนแบบ one day trip ในกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้ๆเพราะไปไม่ได้ไงโควิดไง
เออ แล้วแล้วเขาวัดยังไงว่าว่าใครได้ไปประเทศไหนเนี่ย
เอาเบอร์เขาไหม
เป็นรายการมึงอยากรู้
เอาเบอร์ไหมเอาเบอร์เอาเบอร์ไหมให้โทรไปถามกูก็ไม่รู้เหมือนกันเต๋าในแมนยูเหมือนกันเออไหนต้องเอามาต้องเอามารายการแล้ว
เออใช่ แมนยูมึงชวนไอ้เต๋ามาเลย
ต้องเอามาผมว่านะผมจะเอารายการมาเลย The First อ่ะสามคน
เออเอามาเลย
ไอ้เต๋าไอ้จูพี่น็อตสามคน
กันนั้นก็ไอ้หมดแล้วก็ไอ้เต๋าไอ้จูไอ้น็อตไปเลย
ไอ้เกียรติพี่เขาหน่อยรุ่นพี่รุ่นพี่ในวงการ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
สามคนมันลุยเลย ผมลิเวอร์พูลคนเดียวเดี๋ยวผมจะคุยกับนี่ด้วยป๋องกพลแฟนอาร์เซนอล
ไอ้ป๋องไอ้ป๋อง
ผมจะพี่ป๋องพี่ป๋องให้เกียรติเสาหลักในวงการ
อืมเรียกไอ้เรียกพี่เขาโกรธนะ
อ๋อเหรอต้องเรียกว่าอะไร
เออ เรียกไอ้
ไอ้ป๋อง
มึงเรียกพี่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็หาว่ามึงไม่สนิทกับเขานะ
อ๋อ
ที่อันนี้คือลุยเลยฮะกินเลย
ลุยเลยครับลุยเลย
นี่
รักพี่ป่ะ บอกกล้องก่อน
รักพี่รัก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 ครับรักครับ
รักป่ะ รักใครครับ
รักนิกกี้ โอ้ โดนว่ะ
อ่านี่ผมให้น้องชายผมเอง ผมให้น้องชายผมเอง นี่
รักน้องหรือเปล่ารักน้องกูรักน้อง
นี่คือน้องชายผม ผมรักน้องชายผมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โห ไม่ไม่ใช่เขาบอกว่าฝากให้พี่โต้งหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
นี่ไง
โอ้โห
ปีนี้คุณยอมรับนะปีที่ผ่านมาคุณยอมรับไหม
คือตั้งแต่เปิดคลิปมานะมึงไปดูดีๆนะไม่มี
เราแมนแมนกันอยู่แล้ว
ไม่มีที่กูไม่ยอมรับว่าลิเวอร์พูลไม่เก่งเลยไม่มี
เออจริงๆผมผมชอบนิกกี้ตรงนี้ที่แบบว่า
ไม่มีมันเก่ง
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นแฟนอริกันนะ
มันเก่ง
แมนยูลิเวอร์พูลนะแต่ว่าผมก็ยอมรับ
มันเก่ง
อย่างแต่ก่อนผมก็ยอมรับว่าเซอร์เก่งมาก
อืม
ผมยอมรับว่าบรูโน่เก่งมากตอนนี้ผมชอบมาก
คือถามว่าอยากให้ได้แชมป์ไหมไม่อยาก
ผมก็ไม่อยากให้แมนยูได้
แต่ยอมรับว่าเก่งยอมรับแล้วก็ยอมรับว่าสู้ไม่ได้กูเลยให้มึงต่อกูไงใช่ใช่
เราอยากให้แฟร์ๆ คืออยากให้แฟนบอลทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะ
ครับ
คือเราคุยกันได้เราโม้กันได้เราทับถมกันได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจบในเกม
อ่า อืม อ่าจบในเกมเฮียอะไรมึงเอาถ้วยมาวางเนี่ย
เอามาเอา
เกมยังไม่เริ่มเลย
เอามาถ่ายรายการ
มึงไม่จบในเกม
ปีที่แล้วไง
ฮะ
ของปีที่แล้วนี่คือถ้วยปีที่แล้ว
มันก็จบหมดไปแล้ว
เดี๋ยวพอเริ่มฤดูกาลใหม่ปุ๊บจบ
ปีที่แล้วมันก็หมดไปแล้ว
จบกัน แดงเดือดวันไหนมึงนัดดูกับกูเลยไหม
ได้แล้วมึงเอากล้องมาถ่ายเลยสัตว์
เออแล้ววันนั้นวันนั้นวัดกันอีกทีเลย
แล้วเรียกเด็กเอ็นมาด้วย
ก่อนได้แชมป์
ใครแพ้จ่ายค่าเด็กเอ็นไอ้สัตว์
เน็ตเอ็น
เด็กเอ็น
เด็กเอ็นเนี่ย
มึงห่วงภาพลักษณ์ดาราเปล่า
แดงเดือดแมตช์แรกเลย
อืม
นัดเจอกัน
เอามา
วันรุ่งขึ้นมึงใส่เสื้อตึงตรงข้ามเลย
เอาเนี่ยไอดอลสักสามคนมานั่ง
เออ
กูกับมึงดูบอลกันให้แพ้ให้ค่าตัวน้องเอาเปล่า
เออ ไปดิ
เอามาดิ
จัดไป
ก็ได้
แมตช์แรกวันไหน
สิบหกมกรา
เจอกัน
เจอกัน
คอนโดนิกกี้ ณฉัตร
ใครแพ้จ่ายค่าเด็ก ไม่ต้องห่วงภาพลักษณ์นะ
นี่
ได้ จัดมา
นะครับถ้าเสมอ ก็เจ้ารอแมตช์หน้า
หารกันช่วยค่าเด็กไป
โอเค
โอเค
จัดไป จัดไป ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะ ที่คุณมา
ครับ
เจิมรายการผมให้
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะครับ
โม้อย่างหงส์
ขอบคุณเหมือนกันนะครับ
ยังไงครับ
ที่เลี้ยง
แน่นอนครับผม
มึงเลี้ยงนะ
แน่นอนครับ แต่ว่าที่มึงป้อนน้องไม่เกี่ยวนะ ที่มึงขอเพิ่มขออะไรอีกนะ
อยู่ในคอร์สเชฟเขาใจดีเชฟต้อมเขาน่ารักอยู่แล้วตอนนี้นะถ้าเกิดอยากกิน Omakase นะครับไม่ต้องเข้าในเมืองแล้วนะครับบางนาก็มีราชพฤกษ์ก็มี
ครับผม ครับ
ชิชินี่ขึ้นให้ที่ผมกิน
นี่
Omakase มานะผมให้ชิชิเบอร์หนึ่งตัวนี้
อืม โอ้โห
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กินมากี่ที่แล้ว
ขอบคุณครับ
กินมาที่เดียวชิชิ